เลยเนี่ยนะฮะ ที่ชลบุรีเนี่ยนะครับ เพื่อนบ้าน5 รุม 1เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะเดี๋ยวรีบมาฮะ
โอมปตทมาพร้อมกับซิลทองใหม่มอบโชคแจกทองเป็นกองฉลองซิลทองใหม่รุ่นของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 11 ล้านบาทเพียงส่งรหัสซิลทอง 10 หลักและข้อมูลที่กำหนดได้ที่ www.pttlpgluckydraw.com ตั้งแต่ 1 กันยายนถึง 30 พฤศจิกายน 2564
เวลาเต้ยสนุกกับอะไรที่เต้ยรักก็มักจะลืมเวลาไปเลยแต่โชคดีที่เต้ยมีเนสวีต้าไว้รองท้อง ที่มีใยอาหารสูงแต่100 แคล เนสวีต้าแก้วเนี้ยที่ใช่ของเต้ย
7 ตุลาคมนี้ เจมส์บอนด์กลับมาแล้ว
Hello, Q. I've missed you.
บนจอภาพยนตร์เท่านั้นกับภารกิจที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง 007 พยัคฆ์ร้ายฝ่าเวลามรณะ 7 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
เมื่อมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อเนื่องจากมีกรดมากในกระเพาะอาหารใช้อีโนยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านช่วยลดกรดในกระเพาะอาหารบรรเทาอาการท้องอืดอีโนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ตัวเอง รู้ปะ เวลาฟลามิงโก้มันกินอาหารอะ มันกินกับหัวตลอดเลยนะ
จะรู้ไปทำไม รู้เรื่องประกันดีกว่าไหมครับ
เอ้าจิงโจ้มาใหม่
มาบอกว่ารู้ใจประหยัดสูงสุดถึง 30% ปรับแต่งเองได้ซื้อง่ายใน 3 นาที รู้ใจประกันออนไลน์
ธรรมชาติถูกทำร้ายอยู่ทุกวัน มาหาทางออกกันว่าเราจะช่วยโลกของเราได้อย่างไร
พบคำตอบกันได้ในงาน TSX Thailand Sustainability Expo 2021 ที่คุณจะพบกับนวัตกรรมเปลี่ยนโลก คลิกเลยที่ลิงก์ด้านล่างนี้
Happy ค่ะมีโอครีมมี่ทรีตเวลาไหนก็ happy happy เวลาป่วย happy ตอนเบื่ออาหาร happy ตอนเป็นเด็กดี happy ได้ทุกเวลามีโอครีมมี่ทรีต รสดีเมนูครบเครื่องแบบต้นตำรับด้วยรสดีเมนูพะโล้หอมเครื่องพะโล้เข้มข้นครบรส
อ๋อ อร่อย
รสดีเมนูพะโล้ครบรสถึงเครื่องพะโล้ในซองเดียว
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
พูดถึงทรีทเมนต์ที่แพนถูกใจที่สุด ก็ทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลค่ะ เพราะช่วยบำรุงผมเสียให้นุ่มลื่นสวยมีน้ำหนัก รู้สึกได้ทันทีที่ใช้ โอเคนะก้าว
โอเคค่ะ
ดีเนาะ
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
เลือกออกกำลังกายทุกวัน เตเลือกกล่องนี้แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 High Calcium มีโปรตีน แคลเซียมสูง มีวิตามิน E และ B2 สูงแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 อร่อย คุ้มค่า
รักเริ่มต้นที่สุขภาพคุณ ต้องดูแลตัวเองด้วยสัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองสุขภาพจาก Ocean Life ไทยสมุทรมั่นใจมีค่ารักษาพยาบาลดูแลโควิด -19
มีประกันก็ไม่บอก
Ocean Life ไทยสมุทรรักคือพลังของชีวิต
พร้อมดูแลคนไทยนะครับ
New Yaris X Urban ใหม่ด้วยสไตล์ Urban Crossover สุดคูล ลุยได้มากกว่าก็สนุกได้มากขึ้น
New Ativ New Yaris ใหม่ทั้งสไตล์ จัดเต็มทั้งสเปค
ชีวิตสนุกให้หยุดคงยาก
รีบไปคุยกันได้แล้ว ที่โชว์รูมโตโยต้า
ยอดขายอันดับหนึ่ง3 ปีซ้อน เรนเจอร์สเกลช่วยคนไทยฝ่าวิกฤตตายเรียบทั้งยุงและแมลงสาบกระป๋องใหญ่ในราคากระป๋องเล็ก 59 บาทเรนเจอร์สเกลกระป๋องใหญ่ 59 บาท วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้
เพราะการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เสริมเข้าด้วย S26 Go Progress ที่มีสฟิงโกไมอิลิน ทุกการเรียนรู้ของเขายิ่งใหญ่เสมอ S26 Go Progress มีสฟิงโกไมอิลิน
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
เทพไทยให้ใช้แค่นิดเดียว ไม่คิดว่าปากจะสะอาดครับ แต่พอลองใช้ปุ๊บปากสะอาดไม่น่าเชื่อ สะอาดทั่วทั้งช่องปากเลยครับ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียว ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ปากสะอาดจริง ๆ ครับ
ครั้งแรกของศรีจันทร์กับสกินแคร์ใหม่ เจลจีจี ตุน ลึก ล็อก ให้ผิวดูฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง Skin Moisture Burst Series
อุยตาย มีแบบซองแค่ 49 บาทที่ 7-Eleven
ว้าว LPR
และสารหลากหลายพบในนมแม่ ลูกต้องแข็งแกร่ง จึงเก่งได้ดังใจฝัน จุลินทรีย์ LPR
จุลินทรีย์ LPR Search เลย
เพราะทุกช่วงเวลากับครอบครัวล้วนมีความหมาย ขอแนะนำ Family Guard สเปรย์กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์และฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิว ช่วยกำจัดเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย 99.9% Family Guard
ว้าว กาแฟเขาช่อง 3 in 1 สูตรน้ำตาลน้อย หอมกลมกล่อมเหมือนเดิม โอเค เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
พลอยหลงรักโกแฮซิลกี้ซีวีเพราะโกแฮช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้ผมนุ่มลื่น สวยมีน้ำหนัก เพราะโกแฮช่วยบำรุงผมให้นุ่มสวยจัดทรงง่าย ใช้ง่ายไม่ต้องล้างออก ผมสวยได้ด้วยโกแฮ
ช่วยไงดีนะ
สูตรใหม่โฟโมสโอเมก้า369 Gold 1 Plus มี DHA 27 มิลลิกรัมสฟิงโกไมอิลิน
ใช้รถบังคับหาแมวผ่านทีวี
โฟโมสโอเมก้า369 Gold 1 Plus และ 4 Plus สูตรใหม่
คงน่าเสียดายนะครับ ถ้าเงินคุณหมดไปกับชีวิตในฝัน แต่พอถึงเรื่องสำคัญในชีวิตจริง เงินคุณกลับไม่พอ TTB Cash to Care เราจะให้คุณกู้ด้วยดอกเบี้ยที่ต่ำลง ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิต ขอแค่ถ้าคุณต้องเป็นหนี้ก็ให้มันเป็นหนี้ที่ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นกว่าเดิม เราเปลี่ยนคุณเปลี่ยน TMB ธนาชาติเปลี่ยนเป็น TTB เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น
แค่ขัดแต่ไม่เคลือบ คราบต้องกลับมาไว ใช้วิกซอลโกขจัดคราบไวพร้อมสารเคลือบช่วยป้องกันคราบ พิสูจน์แล้ว คราบไม่เกาะติดง่าย สะอาดนาน วิกซอลโก
ย่ารู้ว่าสาวๆหลับยาก หลับไม่สบายในช่วงวันนั้นของเดือน ย่ามีตัวช่วยใหม่ให้ลองลอรีเอะหลับสบายกลิ่นใหม่ Good Dream Lavender หอม ผ่อนคลาย หลับสบายทั้งคืน ด้วยเทคโนโลยีบล็อกคอ นูนกระชับ ซึมซับมากถึง 150%หลับสบาย ตื่นสดชื่น ตื่นมาก็สวยได้แบบเนี้ย <laughs> ลองเลย Good Dream Lavender ใหม่ ลอรีเอะหลับสบาย
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด 70 กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ 6 เดือน 6 เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ ค้นพบความหอมหายากจากแหล่งต้นกำเนิด กลิ่นของดอกเอเดลไวส์บนเทือกเขาแอลป์สกัดมาไว้ใน Hygiene Expert Care Best Origin Series ใหม่ Hygiene Expert Care Best Origin Series
อยากกิน ต้องได้กิน งั้นนี่เลย ใหม่โออิชิโกวาโคชะ ชาเกรดคุณภาพที่มีสาร TA ฟราวิน จบทุกมื้อด้วยโออิชิโกวาโคชะ
สนับสนุนโดยแว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย ให้รักเป็นทุกคำตอบของชีวิต ไทยประกันชีวิต คอนติเนนทัลยางรถยนต์สมรรถนะสูง อีกระดับของความปลอดภัยจากเยอรมนี
มาครับผู้ชมครับมีเหตุด่วนแจ้งเข้ามาเนี่ยนะครับ ทางเพจอีซอขยี้ข่าว บอกว่ามีผู้ชายท่านหนึ่งประชดทางด้านของภรรยา และสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ควรทำนะฮะ